มาแล้วครับลุง
แล้วนี่ครับขอคุยเรื่องฮาคิหมอที่มันทำนิสัยทุเรศทุเรศหน่อยเลยครับ
ครับลุง ครับ
วันนี้ผมเปิดฮาคิใช่ไหมแล้วแบบฮาคิมันถึงแล้วอ่ะแล้วมันก็อุ้มศพปุ๊บแล้วก็จับขึ้นรถเลยอ่ะกับหมออ่ะ
ครับ ครับ
อันนี้จัดการยังไงครับ
อันเนี้ยผมเคยเจอทั้งตำรวจทั้งหมอเลยครับคือภาพพวกผมเห็นน่ะเหมือนกันหมดว่าวงฮาคิอะมันถึงก่อนที่พวกเขาจะหยิบ
อ่า
ถึงก่อนที่พวกเขาจะชุบ
อืม
แต่เขาบอกว่าสายตาของเขาอะมันยังไม่ถึง
งั้นคุณก็ไปช่วยตาสว่างกับพวกมันได้ไหมครับหมอเนี่ย
แต่เขาไม่มีหลักฐานนะครับ ได้ครับ
เอาปืนไปสักกาดหน้าโรงพยาบาลตักเตือนสักรอบหนึ่งไหมครับเดี๋ยวผมไปด้วย
แต่หมอนี่ผมแบบดุไปดุไปหลายรอบแล้วนะครับ
เอาไงดีอะครับอย่างนี้มันสุดท้ายแล้วผมเวลาผมฆ่าหมอหรือว่าอะไรมันก็แบล็คลิสต์ผมอะอย่างนี้ผมก็ไม่ได้อะไรเลยนะความแฟร์มันอยู่ไหนอะ
อันนี้เดี๋ยวผมไปคุยให้ก่อนได้ไหมครับ
เรียกมาเลยครับเดี๋ยวผมรอครับ
ได้ครับอันนี้เราไปคุยหน้าโรงพยาบาลได้ไหมครับลุง
ให้พวกมันมาเองดีกว่าเราไม่ต้องแบบเสียเวลาไปคุยกับหนองน้ำไม่ควรไปหาควายครับมีแต่ควายต้องเดินมาหาหนองน้ำเดี๋ยวนี้หมอเป็นไรไม่รู้มึนๆนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
โรงงานไม่ค่อยดีเลยนะ
เดี๋ยวจัดการให้ครับลุง
โรงงานแบบแย่มากเลยอย่างเงี้ยไม่โอเคเลยครับโรงงานไม่ผลิตอะไรที่มันแบบมาตรฐานมาสักหน่อย
จริงครับอันนี้ลุงเรื่องเกิดที่ไหนครับ
อะไรนะครับ
เรื่องเกิดที่ไหนนะครับขอถามถาม
ดาบ้าดาบ้าไอเนี่ยไอแก๊งโอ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 โบอะ
หน้าบ้านโมโมโอเคครับเขากำลังมาแล้วครับเรียก
โรงงานไม่มีคุณภาพก็แบบนี้แหละครับ
จริงครับ
ต้องทำแบบหนาอย่าไปทำแบบบางไง
จริงครับหรือโรงพยาบาลไหมครับลุงหรือทิ้งไหม
น่าสนใจครับ
สักครู่นะครับกำลังมานะครับ
อย่างนี้เราควรมีค่าปรับอะไรกับเขาบ้างนะบางทีผมยังเสียตังค์เลย
อ่าอันนี้เห็นด้วยครับเวลาหมอทำผิดเขาก็ควรชดเชยเงินให้เรานะครับ
อันนี้ต้องเป็นคนเดนนี่ต้องเป็นคนออกกฎนี่เราก็สามารถออกกฎได้ไม่ใช่หรองั้นเราก็ปะทะได้อยู่แล้วนี่ไม่ไม่ใช่เหรอครับหมอเนี่ย
ไม่ใช่แบบขอโทษแล้วจบ ใช่ครับ
ไอ้แจ็คมาละ ตั้งค่าหัว
นี่ครับอันนี้อันนี้คนมายุ่งกับกิจการของผมครับ
นะครับ
ขอตั้งค่าหัวนะครับ
มางัดละมางัดบ้านครับมางัดบ้านครับตั้งค่าหัวให้หน่อยครับ
โอเคครับสักครู่
ประชาชนนะไม่ใช่แก๊งนะ
ต้องเชือดไก่ให้ลิงดูไว้แจ็คจริง
ใช่ครับไม่ไม่ไม่งั้นมันไม่กลัวนะครับ
ๆเออต้องเอาเอาไอ้เหี้ยนี้อาวุธหายมีอะไรบ้างครับในตัวอาวุธอะ เมื่อผม
มีค้อนครับลุง
ค้อนกับอะไรอะ
อันเดียวครับ
โอเค
เอาอยู่ดีครับเอาหายอยู่ดี
ฮัลโหลครับ ครับพี่ ใช่ครับ อ่ามัน มันถือเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่งครับพี่ มันสามารถใช้ชนได้ ใช่ครับ
หอชนกับรถเหรอไอ้สัส ชัวร์
ครับ
ว่าว่าครับหมอไม่มีอะไรครับอันนี้ผมเอามายื่นทีซีเฉยครับ
อ่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้กูเรียกมากูเรียกมา
อ๋อโอเค
อ่าได้ครับ อ่าได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามให้อีกทีนึงครับพี่ ได้ครับ หมอครับฝากฝากชุบให้หน่อยครับคนนี้
คำพูด
คนนี้มาชุบให้หน่อยครับคนนี้
คำพูดของมันมันจะพูดว่า วงยังไม่มา
ก็ ขอคุยเรื่องฮาคิหน่อยครับที่
แน่นอน
กลางวงฮาคิแล้ว แต่หมอ
ครับครับ
หยิบศพในวงฮาคิ
ครับผม
มีมีคนอยู่ในเหตุการณ์ไหมเอ่ย
มีตำรวจครับ
มีตลอกับหมอ
ไอ้แรปไอ้แรป
แล้วก็ แล้วก็ลุงครับ
ครับ ตรงนั้นหมอเห็นว่าไงครับคือวงมันถึงหรือยังหรือยังไม่ถึง
คือคือถ้าภาพของผมอะตอนที่ผมอุ้มศพยังไม่ถึงครับ
ยังไม่ถึงอะ <laughs> ไม่ถึงไม่เป็นไรครับแต่ว่ายืนยืนแช่ในฮาคิแล้วแบบยืนอือยืนอื้ออะ ยืนยัดทีละคนทีละคนในฮาคิผมอะผมงงจัดเลยเนี่ย
ไม่ไม่เดินหนีอ่ะไม่ไม่ออกอ่ะ
ไม่มีการแบบ active ของตัวเองวิ่งออกเลยอะ
เอาง่ายๆผมอะคาตาผมอะยืนจ้องเลยนะเปิดฮาคิปุ๊บใช่ไหมครับวงฮาคิครอบเขาไปแล้วนะครอบไปประมาณประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแล้วเขาก็อุ้มศพขึ้นไปเลยเถียงผมไม่หมอเอาปะ
ครับ ครับ ครับ
ถ้าถ้าถ้าเป็นภาพผมอะตอนผมอุ้มศพสุดท้ายที่ผมยัดอะตอนตอนที่อุ้มอะฮาคิยังไม่ถึงครับสำหรับภาพผมครับ
แต่ของผมมาสองตาครับสองตาเลยไม่มีทางพลาดด้วยอันเนี้ยผมจำแม่นมาก
แหมกับเคสเนี้ยมึงรอฮาคิถึงแต่เคสสปาร์คลี่นี่มึงวิ่งออกตั้งแต่วงยังไม่ถึงเลย
เคสเคสสปาร์คลี่ผมไม่ได้วิ่งครับ
เออเอาเรื่องของ
อันนี้ก็มัน
มันมันมันไม่
กูดีกว่า
ก็คือ
ได้มีแค่คนเดียวนะมันมันมีหลายคนนะมันมีหลายคนนะมันมีหลายคน
ภาพรวมถูกไหมครับหมอ
ตรงหน้าผมครับสามศพอะยืนอยู่งั้นอะแล้วอุ้มศพต่อหน้าผมด้วยหมอยศสูงด้วยครับคนนั้นอะผมจำได้อยู่
นะครับ
มีไหมเอ่ย
ครับบะ
มีเจ้าตัวอยู่ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้ดูก็ได้ถ้าไม่เชื่อเนี่ย
มีมีผมอุ้มครับคนหนึ่ง
ครับ
อันนี้ผมเอามาเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะผมเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะ
ก็ผมนะครับคนหนึ่งจังหวะที่นี่มาพอดี
ผมผม ผมเอาผมเอาไปเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะอ่ะดู
แต่เราก็ยืนยันว่าฮาคิยังไม่ถึงเราถูกไหมครับ
อ่ะดู
ใช่ครับมุมมองหมอผมขอผมยืนยัน
เนี่ยผมยืนแช่เลยเนี่ยผมยืนดูเลยเนี่ยเนี่ยดูฮาคินะเนี่ยอ่ะมึงดู
ในมุมมองหมอนะ
อ่าแล้วถ้าอย่างเงี้ยภาพภาพไม่ตรงกันแล้วมันทำไงได้ครับ
อ่ะมึงดู กูแบบคาตาไอสัตว์เนี่ยอ่ะแล้วอุ้มไปเนี่ย
แล้วทีซี
เนี่ยกูก็ยืนด่ามันเนี่ยแต่กูเปิดกระซิบเนี่ยคงได้ยิน
ว่าไงครับ
รอสักครู่ครับ
อยู่มั้ง
อืมหลักๆถ้าเคสมันแบบสุ่มเสี่ยงที่จะภาพไม่ตรงอะไรแบบนี้มันก็ไม่ควรเล่นหรือเปล่าครับ
ตรงนั้นคนเยอะด้วยครับเดี๋ยวนี้ลืมบอก
มันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้แบบเรามั่นใจว่าว่าฮาคิมันไม่ถึงใช่ไหมครับยังไม่ถึงเราเราหยิบได้ก่อนแน่ๆแต่ภาพที่คนอื่นเห็นอ่ะมันมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะ
ของหมอถ้าเป็นหมอดำตรวจสอบอันนี้ได้ไหมครับตรวจสอบแบบเนี่ยของของหมอมีไหม
ใช่มัน ตรวจสอบตรวจสอบจากทุกที่ได้ไหมครับถ้า
ใช่ครับใช่ใช่แบบ
สำหรับหน่วยงานหมอ
ได้ทั้งหมดไหมได้ทั้งหมดไหม
ตรวจสอบว่าเป็นหมอดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตรวจสอบได้เลยครับตรวจสอบได้
ตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยครับ
อันนี้เข้าข่ายกรณีหมอดำไหมครับ
GoPro ผมมีนะครับถ้าถ้าพูดถึงเนี่ยผมเปิด
เอ่อ
GoPro ให้ดูได้นะถ้านี่ว่างอยู่ตอนเนี้ยมาดูเด
ได้ครับเพราะว่าอันเนี้ย
งั้นหมอหมอเข้ามาดูด้วยครับหมอหมอเข้ามาดูได้เลยหมอเข้ามาดูได้เลยครับ
อ่ะเข้ามาดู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 ครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้
เข้าดูได้ใช่ไหมครับแล้วผมตอบเลยครับผม
จ่าแล้วเข้ามาดูช่องลุงจ่าแล้วไปดูช่องลุง
อ่าผมอยู่ในเหตุการณ์ผมอยู่ในเหตุการณ์
ผมดูแล้วครับผม
ไม่ไม่มาดูช่องลุงมาดูช่องลุงก่อนดูหลักฐานก่อน
อ่ะเนี่ยผมผมเปิดให้ดูเลยอ่ะแต่นี่ดูยังครับ
ดูครับดูแล้วครับ
เข้าเข้าครบยังครับเข้าดูเข้าไปดูยังครับ
อ่ะเนี่ยอยู่ในวงนะเนี่ยผมย้อนให้ดูใหม่ก็ได้
โอ้โฮ ชัดไหมครับ ชัดไหม?
เต็มคาราเบลไหมครับอันนี้
ว่าไง
เดี๋ยวโวคาคิเปิดละ ตำรวจวิ่งหนีหมดเลยนะตำรวจผู้หญิงผู้ชายวิ่งหนีออกไปหมดแล้วนะหมอบางส่วนก็วิ่งออกไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะมีหมอหัวเขียวที่แช่อยู่ในวงนะ ยืนอยู่เพราะว่าต้องเอารถออกอันนี้เข้าใจได้
อืม
เนี่ยก็ยืนแช่ไว้เนี่ยไม่มีเกิดอาการอะไรแล้วก็เอารถออกกันวิ่งหนีกัน
ครับ
ผมต้องวิ่งมาด่าถึงเอารถออกอ่ะ
ก็ยืนแช่วงกันอะ
จำได้ผมคนด่าเอง ผมเป็นคนด่าคุณเองผมจำได้
อ่ะ ไอ้เนี่ยเดี๋ยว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 ผมอธิบายก่อนไอ้เรื่องที่หมอเอาขึ้นรถอันเนี้ยผิดอันเนี้ยผิดจริงแต่เรื่องที่อุ้มอ่ะมันจะมีกรณีที่เหมือนของตำรวจอ่ะคือมันกดอุ้มมันสักพักหนึ่งมัน delay กว่าจะขึ้นมืออะเข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้ผมเคยเช็คมาแล้วมันมันมัน เพราะว่าบางทีเขาอาจจะกดก่อนอ่ะก็กดก่อนหรือว่าวงถึงก่อน
ไม่นะแต่ของผมภาพผมมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะแรป
ไม่ไม่คือแบบว่ามันมันกดไปสักพักหนึ่งไง
อ่าอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจอันนี้เข้าใจแต่แต่อันนี้คือเต็มเต็มนะ
ลุงแบบว่าศพมันอาจจะขึ้น อ่ามันก็แบบว่าเหมือนที่ผมบอกอะมัน delay ไงลุงกันผมว่า
ไม่แต่ของผมมันไม่เห็น
อ่า
delay เลยเพราะเขาขยับอยู่แล้วก็ถึงตัวปุ๊บแล้วก็กดอุ้มเลย
ไม่ใช่หมายถึงแบบว่าเขากดอาจจะกดไปแล้วก่อนที่วงจะมาถึงแต่ศพมันเพิ่งขึ้นอะมันที่ตำรวจมันก็มีปัญหานะผมไปเช็คมาแล้วมันก็มี
เขาปีนรถนะแรป คือเขาเคลื่อนไหวแบบลงรถไปนะ ถ้าจำไม่ผิดอะแบบอยู่ข้างรถอะวิ่งวิ่งกว่าแบบอ้อมรถจากหน้ารถมาข้างรถอะไอ้ศพโอโมอยู่ข้างรถอะดูดูของลุงเมื่อกี้
ครับ อันนี้ฝั่งหมอ หมอตัด หมอ หมอตัดสินใจมาก็ได้ครับ เพราะว่าหมอก็น่าจะเห็นแล้วอะ ใน ในภาพ
ครับผมดูแล้วถ้าภาพของลุงก็ตามนั้นเลยครับ
ตามนั้นแล้ว เอ่อ แก้ แก้ยังไงครับ ในส่วนนี้ที่ทางแก๊งเขาเสีย timing หนึ่ง เคส
เสียลมอ่ะ
ใช่อารมณ์เสียเลยตอนนั้นอะ
อันนี้อยากฟัง อยากฟังจากมุมหมอครับ หมอตัดสินมาได้เลย
นานๆทีแม่งทำผิดด้วยนะลุง
ต้องเอาแม่งน้อยเฮียมันจะได้แบบกลัวๆกันบ้างไอ้สัตว์
ใช่
เอา
ใช่นานๆทีแม่งทำผิดด้วยเฮียเนี่ยฮะ
ลุงลุง
ไม่เอาครับขอโทษนะครับ
ขี้เกียจปล่อยแล้ว
บอกก่อนไม่เอาครับขอโทษนะ
ขี้เกียจปล่อยแล้วขี้เกียจปล่อยแล้ว
ครับ
ตามกฎประเทศก็ได้ครับตามกฎประเทศก็ได้กฎประเทศว่าไงก็ตามนั้นหมอดำอ่ะผมไม่รู้อะ
ลุงต้องการ
มันไม่เข้าข่ายดาวหรอกลุงแค่เนี้ย
เอาเขาเป็นคนพูดเองว่ามันเข้าข่ายเขาเป็นคนพูดเอง
เอาใครจะไปรู้อ่ะ เอาตึงๆไปก่อนเอาตึงๆไปก่อนจะได้สำนึกไอสัตว์พวกเนี้ย
เขาเป็นคนยอมรับมาเองแล้วอันเนี้ย ถูกไหมครับแดนนี่เมื่อกี้เขาพูดเองนะว่ามันเข้าข่ายดำเช็คได้เลย
ใช่ครับเช็คได้เลยครับถ้าเป็นหมอดำ
ใช่ครับ อันนี้เราอธิบายการกระทำของเรามาก็ได้เพราะว่าถ้าเราเงียบมาไม่ได้ช่วยอะไรให้อะไรดีขึ้นเลยอะ
คือคือถ้าตามตามตามภาพของผมอะฮาคิมันยังไม่ถึงผมเลยอุ้มอุ้มศพนั้น
แต่จริงๆถ้าเขาเปิดฮาคิหมอควรจะวิ่งเต็มตัวออกป่ะครับหรือว่าหมอจะต้องช่วยให้ได้เร็วที่สุด
แต่ผมสั่งเองอะที่ที่หมอช่วยขนาดนั้นอะ เอาผมเป็นคนเร่งหมอเองไง
อันนี้อันนี้แค่เคสลุงนะของผมนี่ต่อหน้าผมสามศพอะแล้ว
หมอมี
มีเยอะกว่านั้นอีกมีเยอะกว่านั้นอีกเพราะคนอื่นโดนหมดเลยไม่ใช่โดนแค่ผมโดนหมดเลย
คือผมเปิดฮาคิอะผมเป็นคนเปิดนะ แล้วแล้วแค่ฮาคิมันยังไม่ถึงเขาได้ไงอะในเมื่อเขาอยู่ข้างผมอะเมื่อกี้
มีหลักฐานไหมล่ะถ้าเอาหลักฐานมาชนกันได้ถ้าผมมีหลักฐานแสดงว่าผมชนะถ้าคุณไม่มีแสดงว่าคุณแพ้แค่นั้นเอง เอาหลักฐานมาชนกันก็ได้ครับ ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ก็ต้องมีหลักฐานมาวัดกันอะ
ไม่มีครับไม่มี
เพราะว่าถ้าคุณไม่มีหลักฐานคุณก็สามารถพูดได้หมดอะว่ามันเป็นแบบไหนอะแต่ผมมีไง
อ่า
ใช่ครับเราต้องคุยกันด้วยหลักฐานแล้วเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีหลักฐาน
เดี๋ยวลื้อก่อนเดี๋ยวลื้อเดี๋ยวลื้อแป๊บนึงผมผมนั่งดูก่อนว่ามีใครอีก นั่งนั่งดูอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวลื้อก่อนเดี๋ยวลื้อก่อน
ไม่มี
ไม่มีก็ตามนี่เลยครับแดนนี่
งั้นงั้นหมอชดชดใช้ยังไงครับ มีไหมเอ่ย
เดี๋ยวดูก่อนนั่งเล็งก่อนนั่งเล็งก่อนเดี๋ยวลื้อแป๊บนึงนะ มีผู้หญิงคนนึงเดี๋ยวผมแหกตาดูแป๊บนึงนะ แหกตาดูมีคนนี้กำลังเข้ามาปุ๊บอ่ะเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาอุ้มไหมอุ้มไหมอ่ะ อ่ะผมเจอคนนึงด้วยครับเป็นผู้หญิงผมลื้อผมลื้อต่อครับ
นั่นแหละครับคนผมน้ำตาลอยู่หน้าผม
คนผมน้ำตาลครับอันเนี้ยลื้อขอลื้อต่อครับ
ชื่อชาไทย
ไม่แต่ผู้หญิงตอนที่
ต่อหน้าเลยครับมาดูครับ
เคบอกให้ปล่อยไม่
อ่ะแร
มาดูครับ
แต่ผู้หญิงเจเคปล่อย
ปแรปดูแรปไปดู
มาดู
ไม่
แรปไปดู
ไหมมาดูมาดู
แต่เขาไม่แต่เขาตอนแรกเขาถือในมือเขาก็ปล่อยเขาก็ปล่อยลงพื้นหมดเลยนี่
ไม่มามาดูมาดูมาดู
เขาปล่อยลงพื้นหมดเลย
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อย
ไม่ได้ปล่อยผมดูอยู่
ไม่ได้ปล่อยศพนึง ไปดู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 อ่ะไปไปดูลองไปลองดูของลุงอะ
อ๋อไอตีก็น่าจะเห็นเหมือนกันอ่ะ อ่ะถ้าถ้าถ้าผมถ้าผมลื้อไปแล้วเขาไม่ได้ปล่อยจริงผมขออนุญาตแจ้งหมอดำและโดนแบนทันทีนะผมไม่สนนะแรปถ้าอย่างนั้นอ่ะโอเคปะ
งั้น
ถ้าแรปจะปกป้องขนาดนั้นอ่ะ
ลงหมอที่มันมาช่วยงานตำรวจมันก็มีอยู่ไม่เยอะ
ไม่เข้าใจผมเข้าใจถ้าปกป้องโดยโดยที่หลับหูไม่ไม่ลืมหูลืมตา
ที่ผม ไม่ผมว่าผมแค่มาอธิบายผมบอกแล้วถ้าโดนลงโทษได้ก็ผมก็ปกติ
ผม ไม่ก็ก็ฟังสิถ้าคุณบอกว่ามันปล่อยถ้ามันปล่อยอ่ะอ่ะปล่อยก็คือจบแต่ถ้าผมไปย้อนดูถ้าไม่ปล่อยนี่ผมแจ้งใบแดงเลยนะ
ผมฟัง
เพราะหมอดำนะ อันนี้มาคุยกันด้วยเหตุผลนะ ถ้ามัวแต่ปกป้องแบบไม่สนใจผมก็ไม่สนใจเหมือนกันนะแรปถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ผมก็ผมผมพูดแต่แรกอยู่แล้วว่าหมอที่หมอเอาขึ้นรถหมอผิดอยู่แล้วผมพูดอยู่แล้วว่าผิดไงลุง ผมไม่ได้ผมผมแค่มุมมองอธิบายที่เขาอธิบายเฉย
แต่ว่าฮาคิมาถึงตัวเขาเขาไม่ควรวิ่งเข้ามาปะ
ๆไม่แต่เหตุที่ผมเห็นคืออันนั้นอ่ะก็ตามนั้นนะครับ
<laughs> ไม่มีอะไรพูดเลยเหรอ
คุณพูดมีเหตุผลแต่ผมพูดมีหลักฐานอะเด็ประเด็นอะมันคนละอย่างกันอะ
ผมก็ไม่ได้ปกป้องผมก็บอกว่าที่หมอทำมันก็ผิด ตั้งหลายขั้นตอน ที่เอาขึ้นรถก็ผิดแล้วที่อยู่ในวงอ่ะ
งั้นผมขอศพละล้านแล้วกันถ้าอย่างนั้นนะก็ตามกฎหมอที่หมอเคยตั้งอะ
งั้นกี่ศพครับ
ที่แทงหมอแล้วศพไปอะงั้นผมขอศพละล้านแค่นั้นเอาให้ทีซีก็ได้ครับหรือว่าให้ทีซีไปแจกจากแจกจ่ายประชาชนก็ได้มาจบ
อ่ากี่ศพครับอ่า มันขั้นต่ำหนึ่งแล้วมันมีตรงไหนอีกหรือเปล่าที่ธนาคารเห็นกี่ศพที่เอาขึ้นรถ
เนี่ยของลุงที่เพิ่มเมื่อกี้ไง
ประมาณ สองศพสามศพ
งั้นลงลงเช็คมาเลยก็ได้ครับ
ไอ้ยถามถามในบอลดิว่าใครมีหลักฐานอะไรเปล่า
เออเอามาดิเอามาดิไปบอกเลยเอามาให้หมดเลย
ถามในบอลดิมีบอลลงมา
ขอบขอบคุณสำหรับ donate ครับลุงช่วงนี้กำลังช็อตเลยครับ
ไม่เอามาให้ประชาชนครับไม่ได้ให้ทีซีนะ
โอเคครับ
คือจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะผม
แต่ว่าผมอะ ไม่ไม่มีไม่มีหลักฐานนะ
ไม่อยากใจร้ายหรอกนะครับผมไม่ได้อยากใจร้ายเลยแต่ถ้าแม่งถ้าถ้าผมไม่ทำแบบเนี้ยสุดท้ายมันก็จะไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็แบบอะไรแหละผม ผมต้องคุยกับหมอแล้วเรื่องขั้นตอนอะ แต่ผมแก้ให้แหละครับอันนี้ผิดพลาดกันเยอะครับ
ถ้าผมมีหลักฐานนะลุงเราได้สามสามสามล้านเร็วแบบคือแบบสามล้านเป๊ะๆอะ
อืมกูว่ามีกูว่ามีเยอะกูมีเยอะกูมีเยอะ
อุ้ยจะเอาตังค์มาทำอะไรอ่ะ
ให้ประชาชนไงผมไม่ได้เอาเข้าตัวเองสักหน่อยนี่
อ๋อเอาเอามาถึงไอ้แจ็คไง
เอ้า จะไปทำอะไรก็ได้ดิว่าหมอทำผิดเองอะ
อ๋อเหรอ
อืม
โอเค ครับ ใช่ผิดก็ว่าไปตามผิดไง
ขนาดผมอุ้มในโรงพยาบาลยังโดนล้านหนึ่งเลย
ครับ
หมอก็ต้องโดนบ้างดิในฮาคิอะก็ต้องโดนล้านหนึ่งเหมือนกัน
อืม ยี่สิบสี่ครับ
จริงๆผมพูดไปยังมึนใส่เลยยังไม่สนใจอะไรเลยยังไม่ปล่อยศพด้วยซ้ำ
อ่าผมเห็นผมเห็นลุงเป็นเสียงผมก็รู้ละ
ผมเป็นคนที่แบบเย็นเย็นมากๆแล้วนะแบบว่าพยายามเย็นผมไม่เคยแบบมาด่าหน่วยงานเหมือนแต่ก่อนด้วยซ้ำนะผมเย็นสุดๆแล้วนะจนผมต้องด่า
จริงครับอันนี้พูดอีกก็ถูกอีกครับ
ผมอุตส่าห์เปลี่ยนตัวเองมากๆให้หน่วยงานแบบไม่มองผมเหม็นน่ะ
แต่ผมไม่หยุดผมไม่สน
จริงนี่ไม่ได้นับเรื่องที่เมินลุงผมมีนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยสัตว์
เขามอบแล้วเขามามอบแล้วเขามามอบแล้วลุง
ครับหาอะไรก็ได้แต่ผมเอามาจ่ายให้นะครับ
เอาแจ็คกี้เป็นไงบ้างแจ็คกี้
หรือว่าจะเอาแค่สามล้านว่าไงครับลุง
เช็คเช็คไอ้นี่ได้นะเช็คย้อนหลังได้นะอันนี้ของเข้าข่ายหมอดำนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเช็คของผม
งั้นผมเราเราขอห้าล้านไหมเรื่องจบไม่ต้องเช็คเพิ่มแล้ว
เออห้าล้านไม่ต้องเช็คแล้วเอา
ห้าล้านผมจ่ายให้ทีซีใช่ไหมครับ
ไม่เอาของหมอได้ไหมครับผมอยากได้ของหมอไม่อยากได้ของตำรวจ
ก็ก็หมายถึงว่าห้าล้านนะคือจ่ายให้ทีซีนะ
แล้วแล็บจะจ่ายทำไมก็ของหมอดิ
ไม่ก็หมายถึงห้าล้านให้เขาจ่ายให้ทีซีไปไงหมอหมอรวยกว่า
อ่าอ่าก็จ่ายให้
เดี๋ยวมันก็ไปให้ที่หลัง
ผมอยู่แล้วผมไม่จ่ายหรอกผมไม่มีตังค์
ทีซีไง
แต่มันก็
ก็จ่ายให้
ตำรวจ
ไปให้ที่หลัง
ทีซีไง
โจรยิบหาย
เชื่อผม
บอกไปจ่ายก็ได้ไหม
เดี๋ยวหมอจ่ายให้ครับ
เอาเอาเอาผมเปลี่ยนใหม่เอาไปให้แก๊งที่เพิ่งมาใหม่ได้ไหมครับที่เพิ่งมาใหม่อันเนี้ยเอาไปให้แก๊งเพิ่งมาใหม่เลย
ได้ครับ ได้ครับ
แกงละล้านนะแกงละล้านอะ
อ่าแก๊งละล้าน
ได้เลยครับ
ทีซีหักหัวคิวสักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออหักไปเพราะต้องเดินเรื่อง
หักหักล้านละสามแสนไง
อ่าล้านละสามแสน
ได้ครับ ได้เลยครับ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวให้หมอจ่ายก็เรื่องขั้นตอนก็ หมอพลาดก็นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวคุยกับหมอเองครับมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
อ่าอ่าขอตัวนะครับ
เอาเชิญนะเชิญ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 
หมอไปกดตังค์จ่ายให้พีซีด้วย
ขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับแต่อย่าให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าถ้าแก๊งอื่นมันก็อารมณ์เสียบางคนมันไม่มีมันไม่มีเสียงที่จะไปถึงคุณอ่ะแต่ผมน่าจะมีพออ่ะแต่อย่ามันเกิดแบบนั้นขึ้นแล้วกัน
เออไทเกอร์ขอโทษไปแล้วนะ
เนาะ
เพราะคนอื่นมันเฟลอ่ะ
ช่วงนี้เราช่วงนี้เราเรียกร้องหาความยุติธรรมเยอะจังช่วงนี้
อืมคนอื่นมัน fail จริงๆนะเป็นผมแบบว่าไม่ได้อยากเล่นอะไรถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆอ่ะคุณต้องแคร์คนอื่นด้วยครับ
เข้าใจ เข้าใจครับ ผมก็ ก็ fail เหมือนกันครับ
fail เหี้ยอะไรมึงเป็นคนทำสัตว์ คนทำมันจะ fail อะไรไว้สัตว์
เออนั่นแหละค่อยคุยกันปะ
อย่าไปคิดมากเลยครับค่าปรับเรื่อง
ครับผม ขอโทษด้วยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ปกติครับ
โดนซะบ้างครับเอาจริงอะโดนซะบ้าง
พูดใดไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะครับเหมือนกัน
ได้ จะได้รู้ว่าความรู้สึกคนจ่ายตังค์เป็นไง
ครับผมเข้าใจครับ
อืม
แหมแบ็คลิสกูไม่หยุด
ไม่ว่าหรอกเราผิดจริงถ้าเบิร์กติดอะ แต่ขอคืนหน่อยแล้วกันแค่นั้นแหละ
อืม เออแต่ขอคืนรอบนี้แบบจุกๆอ่ะ
หายากนั่นจะได้อีกทีเราเป็นล้านอย่างเงี้ย
เออไม่มีแล้วไอ้เหี้ยโอกาสเดียวละ
หาได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเก้าสิบของร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
มาดีกว่าแจ็คปะ
ที่หมอ ไอ้ลุง